ห้ามลืมนะเจ้าหลัก 3 กำตี้จะเยียะหื้อจาวบ้านเปลี่ยนใจ๋มาฉีดวัคซีนป้องกั๋นโควิด 19 ก็คือกำตี้ 1 กำถามม่วนจวนอู้จวนกั๋นกึ๊ด กำตี้ 2 กำชื่นชมเสริมแฮงอย่างจริงใจ๋ กำตี้ 3 กำแนะนำจวนมาฉีดวัคซีนตวยกั๋น ขอฝากความหวังไว้กับปี้น้อง อสม. บ้านเฮาทุกคนตวยนะเจ้า
พี่ เดี๋ยวเราต้องทำภารกิจนี้ให้สำเร็จให้ได้นะ
แม่น เดี๋ยวเฮาปี้ไปเอารายจื้อตี้หมอ ว่าใผบ่ได้ฉีดพ่อง
ถ้ายังไงเราก็ต้องไปทำให้เขาเปลี่ยนใจให้ได้เนาะ มาฉีดวัคซีนน่ะ ถ้าไงก็รีบไปกันเลย
จะได้ฉีดกั๋นหลายๆ นะเจ้าเนาะ
เออ ไป
เลย สวัสดีเจ้า ป้อกองจันทร์เจ้า อยู่บ้านก่อเจ้า อสม. มาแอ่วหาเจ้า สวัสดีเจ้า
สวัสดีค่ะพ่อ
ครับ มีหยังหามาแอ่วหากั๋นเนี่ย
เจ้า ป้อกองจันทร์สบายดีก่อเจ้า
สบายดี
ช่วงนี้สุขภาพเป๋นไงพ่องเจ้า
สบายดี สบาย เป๋นหยังอะ กั๋วอย่างเดียวอะ กั๋วโควิดเนี่ย คนต๋ามบ้านใก้ๆ นี่ก็ติดกั๋น เขาก็กั๋วเนี่ย
เจ้า แล้วป้อฉีดวัคซีนกั๋นแล้วก่อเจ้า
โอ้ ฉีดวัคซีนนี่บ่ฉีดหา กั๋ว
กั๋วหยังก่อเจ้า
กั๋วแพ้ยา กั๋วต๋ายนะกะ
บ้านนี้อยู่กี่คนป้อ
อยู่กั๋นสามสี่คน
เจ้า จ้วยกั๋นทำนะแม่เนาะ
ครับ
แม่ก็ทำตวยกั๋นเนาะ
แม่คนทำงานคนละอย่าง
อ๋อ คนละอย่าง
แล้วแม่เยียะหยังอะ
แม่ไปทางไม้ปู๊นน่ะ
ตะแกะสลัก
แกะสลักปู๊นน่ะ
ป้อกองจันทร์เจ้า ต๋อนนี้อายุเต้าใดแล้วเจ้า
ต๋อนนี้ก็อายุก็ 70 ป๋ายเข้าจะ 74 ละ
ก็ยังแข็งแรงอยู่เนาะ ทำงานได้หลายอย่างเจ้าเนาะ
ครับ
เจ้า
หูตาก็ยังดีอยู่เนี่ยเนาะ
ดี ตาดีหมด หูดี
หูดีตาดี
ครับ
แล้วนี่เยียะหยังอยู่เนี่ยเจ้า มันคืออะหยังอะ
แป๋งโกมแขวนเนี่ยกะ แป๋งโกมแขวนต๋ามบ้านนี่
ป้อเจ้า ถ้าป้อไปฉีดวัคซีนนะ ป้อบ่ต้องกั๋ว ป้อยังสีแข็งแรง เยียะก๋านได้หลายอย่างเนาะ เอางานไปส่งเนี่ยบ่ต้องกั๋ว
เราก็ไม่ต้องกลัวเอาโรคไปติดเขา หรือเขามาติดเรา เพราะอย่างน้อยเรายังมีภูมิคุ้มกันอยู่ ถ้าพ่อไปฉีดวัคซีนนะ
ป้อกองจันทร์เจ้า สนใจ๋จะฉีดวัคซีนก่อเจ้า
ก็สนใจ๋อยู่อะนะมา แล้วก็จะไปฉีดตี้ไหนอะ
อ๋อ ตี้ รพ.สต. ป่าหลังเนาะ
อ๋อ แล้วเมื่อใดอะ
วันเนี้ยค่ะพ่อ ถ้าพ่อพร้อมวันนี้นะ พ่อก็ไปฉีดวันนี้ได้เลย เดี๋ยว อสม. จะพาไปค่ะ
อ๋อ แล้วก็ได้เสี้ยงสตางค์ก่อ
บ่ได้เสี้ยงหยังสักบาทนะพ่อเอ๋ยเนาะ
มีสตางค์นะ
เจ้า
เดี๋ยวหนูพาไปตี้อนามัยปุ้นเนี่ยเนาะ
ฉีดวันเนี้ยกะ
ค่ะ วันนี้ถ้าพ่อพร้อมวันนี้ก็ไปวันนี้เลยเนาะ
อ่ะ ฉีดก็ฉีด อ่ะ อันรอป้อกำเดียวเด้อ ไปเอาบัตรประชาชนกั๋นเด้อ
จ้า
คิวต่อไปเจ้า
พ่อวัดไข้ก่อนเลยค่ะ
วัดไข้ก่อน
พ่อเป็นใดพ่อง เจ็บก่อที่ฉีดยาน่ะ
บ่เจ็บ หมอกมดขบเนี่ย
ถ้าพ่อกลับบ้านไปแล้วนะ ถ้าพ่อมีอาการเจ็บที่แขน มีไข้ พ่อก็กินยาพาราเนอะ
ครับ
ป้อเจ้า ถ้าป้อมีผื่นมีคัน ป้อบอกน้องเน่อ
ครับ
เจ้า น้องจะโทรหาป้อตลอดเนาะ ว่าป้อเป๋นใดพ่อง
ขอบคุณเนอะที่ปามาฉีดวันนี้นะครับ
เจ้า